ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับสำหรับการทำเมืองศิลปินและเมืองดนตรีได้ เขาบอกว่าที่เมืองที่อังกฤษนะครับ มีอยู่เมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปแปะให้นะครับ ว่าชื่อเมืองอะไรนะ จริง เมืองเมืองนี้นะครับ ผมเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ เป็นเมืองที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเมืองเมืองนี้ เป็นเมืองที่ทำเกี่ยวกับเรื่องดนตรีโดยเฉพาะ เขาบอกว่าเฉพาะขายบัตรเนี่ยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยทำเพียงแค่ น่าจะเพียงแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เองนะครับ สามารถที่จะขายบัตรหมด แสนห้าหมื่นใบในช่วงระยะเวลาเพียงแค่ชั่วโมงครึ่ง บัตรไม่ถูกนะครับ บัตรราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แสนห้าหมื่นใบลองไปนั่งคำนวณดู นะครับ คูณด้วยหมื่นแสน ล้านสิบประมาณ พันห้าร้อย ล้าน นะครับ แล้ว หลังจากนั้นก็ขายบัตรทั้งหมดเนี่ย สองแสนใบทั่วโลก เมืองเมืองนั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นเมืองที่แบบเล่นดนตรี เอานักดนตรีทั่วทั่วโลกเนี่ยเข้ามาเพื่อจะเป็น festival เกี่ยวกับเรื่อง music โดยเฉพาะ ลองคิดดูนะครับ แค่เฉพาะค่าบัตรอ่ะ สอง แสนใบ ใบละ หนึ่งหมื่น บาท สามารถที่จะเกิดรายได้ตรงนั้นนะสามารถเลี้ยงได้ทั้งปีนะครับ ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเท่ากับงบประมาณของเทศบาลนครเชียงใหม่เนี่ยนะ พันห้าร้อย ล้าน พันเจ็ดร้อย ล้าน เขาขายบัตรอันเดียวเนี่ย สองพัน ล้าน เพราะฉะนั้นเมืองดนตรีเป็นเมืองที่น่าสนใจมากสำหรับเชียงใหม่ที่จะทำให้เกิดปลุกกระแสของเรื่องของเศรษฐกิจตัวใหม่ขึ้นในเชียงใหม่ ซึ่งเรามีรากฐานเดิมอยู่แล้วนะครับ สถาปัตยกรรมก็มี เราไปเล่นดนตรีตามสถาปัตยกรรมสวยๆของเราก็มีเยอะแยะมากมาย ทรัพยากรทางด้านมนุษย์ของเราในเรื่องดนตรีก็มีเยอะแยะ เรามี เรามีเรื่องของดนตรีพื้นบ้านด้วยนะครับ แล้วมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าหยิบยกขึ้นมานะครับ จะทำให้เศรษฐกิจเมืองเชียงใหม่จุดประกายขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไป คำถามคือวันนี้เนี่ยเรามานั่งทะเลาะกันเรื่องการเมืองเพื่ออะไร แต่ถ้าเรามานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรเพื่อเมืองนะครับ เอาไปเลยไปทำเลยครับ วันนี้ถึงเวลาทำได้ก็ทำเลย ไม่ต้องรอผมเข้าไปก็ได้ครับ ยังไงผมเข้าไปอยู่แล้ว นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องมานั่งจุดประกายและเป็นคนที่รักเมืองเชียงใหม่แล้วลุกขึ้นมาทำอะไรกันได้แล้ว อย่ายอมให้เชียงใหม่ต้องถูกดิสรับไปเรื่อยๆครับ มันไม่ใช่เวลานี้ที่เราจะต้องมานั่งเถียงกันครับ การทำเมืองศิลปิน การทำเมืองให้มันเกิด แรงกระเพื่อมของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น ผมเล่าต่อนิดนึงนะครับ จาก สองพัน ล้านแค่นั้นยังไม่พอ ถ้าคนมาพักในเมืองเชียงใหม่ อีกสองอาทิตย์ คุณคิดว่าโรงแรมจะเต็มไหม สองแสนคน เข้ามาในเชียงใหม่ ประชากรในในเชียงใหม่ นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสักแสนนะครับสำหรับที่ลงเอ่อเป็นอยู่ในเทศบาล ประชากรที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับ ประมาณเป็นล้านเหมือนกันในเชียงใหม่ นะครับ แล้วตรงนี้มีเพิ่มเข้ามาอีกสองแสนโดยซื้อบัตรผ่านเนี่ยนะหมื่นหนึ่งหมื่นบาท มาดูคอนเสิร์ตรวดเดียวภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ การกินการอยู่ล่ะ อาหารล่ะ การดูแลบริการล่ะ การนวดล่ะ ฟังเพลงอย่างอื่นนี่ล่ะ ตอนกลางคืนจะไปเที่ยวไหนครับ จะไนท์บาซ่าไหม จะถนนคนเดินไหม หรือไปเที่ยวรอบนอกน่าสามารถที่จะเที่ยวได้ด้วยซ้ำไป เรื่องพวกนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าคิดมากกว่าว่าเราจะทำยังไงให้กับเมืองเมืองนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราจะต้องมานั่งลุกขึ้นมาถามตัวเราเองว่าเราอ่ะเป็นคนเชียงใหม่จริงครับ ผมเข้าใจ nature หรือว่าธรรมชาติของคนเชียงใหม่คือ ไม่ค่อยอยากจะมีเรื่องมีราว แต่ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนมีเรื่องมีราว แต่ผมกำลังบอกให้ทุกคนเอาเรื่องเอาราวเหล่านี้มาสร้างเมืองเชียงใหม่กันครับ เศรษฐกิจจะได้หมุนเวียนแล้วเราก็ไม่ต้องพึ่งพาใคร สิ่งที่เราต้องพึ่งพา พึ่งพาสมองเรา พึ่งพาปัญญาเรา พึ่งพาคนในท้องถิ่น พึ่งพาทุกๆคนที่อยู่ในเชียงใหม่ออกมาครับทำเพื่อเมืองได้แล้วทำเพื่อเมืองทำให้คนสามารถที่จะเกิดเศรษฐกิจขึ้นมาพึ่งพาตัวเองได้ แค่ขายบัตรเรื่องนี้เรื่องเดียว มากกว่างบประมาณของเทศบาลเนี่ย เวียนกันอีกสองอาทิตย์ลองไปคิดดู ผมเซง่ายๆว่า สองพัน ล้าน นั่นก็คือเอางบประมาณของอบจกับงบประมาณของเทศบาลมารวมกัน สี่พัน ล้าน เกิดจากงานเทศกาลดนตรีงานเดียวเท่านั้นเอง ยังไม่ต้องคิดเรื่องงานอื่นนะครับ ผมยังมีไอเดียเรื่องงานอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่นี่คือการจุดประกายทำให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
พี่สาวครับ ดีครับ พี่ครับ
ถ้าเรามีเทศกาลเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยแค่ปีละครั้งเราหาเงินได้สองพัน
จำน้องใจคน นี้ได้ก่อ
สามพัน ล้าน คำถามคือ
จำได้บ่ได้ก็บอกมา
เอากับผมไหม เอากับผมไหม
ลา ลา
เอากับผมไหม
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
พิงคนครความสุขที่ยั่งยืนเพื่อคนเชียงใหม่ ครับ
มีแม่ยิงมาไล่จับ